สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/7 นะคะ กับคุณครูแอมธนพรจันดวงในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อกันเรื่องเลขาคณิตนะคะ ในหัวข้อ 9.9 การสร้างรูปซ้ำของรูปเลขาคณิตและรูปอื่นๆค่ะ เรามาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 นะคะ จะเป็นรูปแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับสีตามตัวอย่างนะคะ อันแรกนี่นะคะก็จะมีรถนะคะ สีฟ้าสีแดงสลับกันไปนะคะ พอในกรอบของเราเราก็จะไม่เหลือสีแล้วนะคะ เราก็จะเหลือแค่รูปร่างของรถนั่นเองนะคะ เป็นรูปซ้ำกันนะคะ ก็คือเป็นรูปรถซ้ำกันไปเรื่อยๆหลายๆคันนะคะ ต่อกัน ส่วนอันที่2ก็จะเป็นรูปของวงรีสีเขียวสีชมพูนะคะ ซ้ำกันไปนะคะ พอเราเอาสีออกก็จะเหลือแค่รูปของวงรีที่เรียงต่อกันเป็นรูปซ้ำกันแบบเดียวกันนั่นเองนะคะ คราวนี้ข้อ 2 เขาให้เด็กๆนะคะ สร้างรูปซ้ำที่มีความเกี่ยวกับสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้ รูปแบบ แบบไหนก็ได้ อยากวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ แต่รูปนั้นจะต้องเป็นรูปชนิดเดียวกันนั่นเองนะคะ คุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ของคุณครูจะเป็นรูปดาวนะคะ จะเป็นดาวสีส้มกับดาวสีเขียวสลับกันนะคะ จะเป็นดาวดวงใหญ่และดาวดวงเล็กนะคะ พอไม่มีสีคุณครูก็จะเหลือแค่รูปร่างของดาวเฉยๆนะคะ ดาวใหญ่ดาวเล็กไปนะคะ แล้วต่อไปในข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ในหน้า 37 นะคะ ก็จะเป็นการสร้างรูปแบบซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามตัวอย่าง คราวนี้ตัวอย่างของเขาจะเป็นรูปคนละชนิดกันนะคะ ในที่นี้จะมีขวดกับแก้วนะคะ เป็นคนละชนิดกัน เวลาที่เด็กๆนำมาทำ เด็กๆก็จะต้องสร้างเป็นรูปที่ต่างชนิดกันนะคะ อย่างเช่น คุณครูยกตัวอย่างเด็กๆอาจจะเอาเป็นรูปอะไรคะ รูปส้มกับแอปเปิลสลับกันไป หรือเด็กๆอาจจะเอารูปกล้วยกับมะละกอสลับกันไปก็ได้นะคะ และต่อมาอันนี้เป็นรูปทรงเลขาคณิตบ้างนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมกับรูปวงรีนะคะ แล้วก็จะสลับกันไปแบบนี้นะคะ พอถึงตาที่เด็กๆจะต้องวาดบ้าง เด็กๆอาจจะต้องเอาเป็นสามเหลี่ยมกับรูปวงกลมอย่างนี้นะคะ ที่จะสลับกันไป ส่วนในข้อ 4 สร้างรูปซ้ำตามรูปร่างจินตนาการของนักเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะเอารูปอะไรคะที่ซ้ำกัน นักเรียนอาจจะเอาเป็น มะม่วงกับมะขามใช่ไหมคะมะม่วงกับมะขาม สลับกันไปนะคะหรืออาจจะเอาทุเรียนกับมังคุดนะคะสลับกันไปตามจินตนาการของเด็กๆหรือเด็กๆอาจจะเอากระต่ายกับสิงโตสลับกันก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าหนูจะวาดได้นะคะคราวนี้ในข้อ5นะคะในหน้า38นะคะ ข้อ5ก็จะเป็นการสร้างรูปแบบซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดนะคะคราวนี้จะเป็นขนาดแต่จะต้องเป็นรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นวงกลมใหญ่และวงกลมเล็กนะคะ มันก็จะมีรูปร่างแบบเดียวกันก็คือเขาเป็นวงกลมแต่เขาจะมีขนาดต่างกันนะคะพอเวลาเราเอามาวาดตรงนี้เด็กๆอาจจะเป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมใหญ่กับสี่เหลี่ยมเล็กหรืออาจจะเป็นวงรีใหญ่กับวงรีเล็กก็ได้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเล็กกับสามเหลี่ยมใหญ่ อันนี้เด็กๆก็อาจจะเป็นอะไรคะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอันใหญ่กับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอันเล็กก็ได้นะคะในข้อ6สร้างรูปแบบซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามจินตนาการคราวนี้ตามจินตนาการของเด็กๆรูปร่างหรือรูปแบบจะต้องเป็นแบบเดียวกันเพียงแต่ว่ามีอะไรคะขนาดที่ต่างกันมีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กเด็กๆอาจจะวาดรูปส้มใหญ่กับส้มเล็กหรือเด็กๆอาจจะวาดรูป มะม่วงลูกใหญ่กับมะม่วงลูกเล็กหรือกล้วยใหญ่กับกล้วยเล็กก็ได้นะคะแล้วแต่หนูจะวาดเลยนะคะแต่ต้องมีขนาดต่างกันนะคะอาจจะเหมือนดาวที่คุณครูวาดก็ได้นะคะก็คือดาวใหญ่กับดาวเล็กนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูขออนุญาตไปในหน้าถัดไปเลยก็คือหน้า39นะคะในข้อ 9.10 ค่ะก็คือการนำไปใช้นะคะกิจกรรมในที่นี้เขาให้เด็กๆนะคะทำกำไลของฉันอุปกรณ์ก็จะมีเส้นเอ็นลวดกำมะหยี่เชือกฟางลูกปัดที่มีขนาดสีรูปร่างแตกต่างกันนะคะแล้วก็มีวัตถุอื่นที่เหลือใช้อื่นๆที่นักเรียนมีนะคะเอามาใช้นะคะวิธีจัดกิจกรรมให้นักเรียนออกแบบกำไลข้อมือโดยการสร้างรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างขนาดสีตามจินตนาการและอธิบายชุดที่ซ้ำในรูปแบบอธิบายเราจะมาเขียนใส่ตรงนี้นะคะว่าเราใช้อะไรซ้ำกันนะคะ ทำกำไลข้อมือที่ออกแบบและนำเสนอผลงานในที่นี้คุณครูไม่ได้ให้เด็กๆไปทำกำไลจริงๆหรอกนะคะคุณครูจะให้เด็กๆมาวาดลงตรงนี้ว่ากำไลของเด็กๆเป็นยังไงนะคะ เด็กๆอาจจะมีอะไรคะ ลูกปัดที่มีขนาดต่างกัน ลูกปัดกลมอันใหญ่อันเล็กหรืออาจจะมีลักษณะเป็นวงรีอย่างนี้นะคะเด็กๆเคยเห็นลูกปัดที่มีหลายๆแบบหลายๆสีใช่ไหมคะเด็กๆก็เอามาเขียนและวาดลงไปตรงนี้ค่ะต่อกันแต่ว่าเด็กๆจะต้องออกแบบรูปร่างของเขาก่อนว่าเขามีรูปอะไรตรงนี้มาก่อนนะคะที่ซ้ำกันอาจจะได้ลูกปัดใหญ่ 1 ลูก ลูกปัดเล็ก 2 ลูก แล้วก็ลูกปัดที่เป็นวงรีอีก 1 ลูก แล้วค่อยกลับมาเป็นลูกปัดใหญ่ ลูกปัดเล็ก 2 ลูก แล้วก็วงรีอย่างนี้นะคะ เด็กๆก็จะเอามาวาดใส่ตรงนี้เป็นกำไลข้อมือของตัวเองกลมๆนะคะ วนกลับมานั่นเองนะคะ คุณครูไม่ให้เด็กๆนะคะทำ ลูก กำไลข้อมือจริงๆมาส่งนะคะ เพราะว่าคุณครูไม่อยากให้ผู้ปกครองต้องเสียค่าใช้จ่ายในการไปซื้ออุปกรณ์นะคะ เราแค่วาดรูปแล้วก็นำมาส่งดีกว่านะคะ ไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็ช่วงนี้เรากักตัวเนาะลูกเนาะ เราก็ไม่ต้องออกไปไหน เราก็ทำแบบฝึกหัดส่งได้นะคะ และในหน้าสุดท้ายก็คือ ข้อ 40 หน้า 40 โอ้คุณครูพูดผิดไปหมดเลย หน้า 40 นะคะ ก็คือแบบฝึกท้ายบทนะคะ เขาจะให้เด็กๆออกแบบป้ายนิเทศโดยใช้รูปแบบที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะรูปร่างขนาดแล้วก็สีนะคะ ความสัมพันธ์ของในที่นี้ก็อย่างเช่น มีรูปร่างเล็กใหญ่ หรือมีสี ต่างกันตัดกันใกล้เคียงกัน ก็แล้วแต่ที่นักเรียนเห็นว่ามันจะสวยงามนะคะ ในการออกแบบป้ายนิเทศของตัวเองนะคะ เหมือนกับที่เขาให้นักเรียนดูก็มีอะไรคะ มีกระดานใช่ไหมคะ มีกระดานไว้บอร์ด แล้วก็มี ผนังสีเขียว มีนาฬิกา มีโต๊ะ แล้วก็มี หน้าต่างนะคะ แล้วคราวนี้เขาก็จะให้เรามาออกแบบ เวลาเราออกแบบเราก็จะออกแบบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ของเรานะคะ แล้วก็บอกว่ารูปแบบที่เราใช้ซ้ำนั้นมีรูปอะไรบ้าง นักเรียนอาจจะทำสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ซ้ำกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเด็กๆอาจจะทำเป็นรูปอะไรคะ รูปวงกลม วงกลม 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 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่หนู หรือหนูจะทำสลับกันสามเหลี่ยมเล็ก สามเหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาจัดว่าตรงเนี้ยเราจะทำเป็นเรื่องราวอะไรนะคะ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ ในไลน์กลุ่มห้อง 1/7 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครู ขออนุญาตพักเท่านี้เพราะเสียงหายหมดแล้วค่ะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ